สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ทองวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ด้วยเครื่องมือ HyperTrend นะครับ HyperTrend เนาะอันดับง่ายๆเลยไปดู สี่ ชั่วโมง นี่คือ สี่ ชั่วโมงของ HyperTrend ครับเครื่องมือ HyperTrend เนาะเครื่องมือ HyperTrend บอกสัญญาณล่าสุดให้เป็นสัญญาณ Follow Buy นั่นหมายความว่าทองจะไปเรื่อยๆ ทองไปเรื่อยๆ ยังไม่ลงนะครับเราไปดู สามสิบ นาทีเกิดอะไรขึ้น สามสิบ นาทีก่อนทองขึ้นนะครับมีสัญญาณอะไรนะครับก่อนที่ทองจะลงเนี่ยนะฮะมันมีสัญญาณ sell นั่นหมายความว่ามันพาลงเนาะต่อมาก่อนที่ทองจะขึ้นเนี่ยนะครับสามสิบนาทีออกเป็นสัญญาณ buy อีกแล้วนั่นหมายความว่า สี่ ชั่วโมงขึ้น สามสิบ นาทีขึ้นคือทองขึ้นหมดเลยนะไม่ลงนะอ่าต่อมาไปดู ห้า นาทีครับตอนที่ สามสิบ นาทีขึ้นคือแถวๆนี้ใช่ไหมแถวๆนี้คือ สามสิบ นาทีขึ้นอย่างนั้นเมื่อ สามสิบ นาทีขึ้น ห้า นาทีขึ้น และก็ ห้า นาทีขึ้นต่อ เท่ากับเราจะ follow buy ต่อเนาะและก็ตลาดเป็นสัญญาณ sell เราเราไม่ sell นะเพราะว่ามันมันขัดแย้งกับกับกราฟใหญ่อย่างนั้นเมื่อตลาดเป็นสัญญาณ buy ต่อเนี่ยสัญญาณ buy ต่อคืออะไรขึ้นครับนะฮะนั่นหมายความว่าทองกำลังจะพยายามดันให้มันทะลุทะลุแนวต้านที่เกิดขึ้นเลยนะครับอย่างนั้นเมื่อเป็นทองเป็นสัญญาณ buy ต่อตลาดย่อมาเจอแนวรับดิดกลับย่อมาเจอแนวรับดิดกลับย่อมาเจอแนวรับดิดกลับเห็นไหมครับทุกครั้งที่สี่ชั่วโมงขึ้นสามสิบนาทีขึ้นคุณสามารถเข้าซื้อตามตามแนวรับได้เลยนะคุณลองคิดดูว่าเมื่อมันเจอแดงและเขียวนะครับตรงแดงและเขียวตรงเนี้ยคุณวาง buy limit เลยตลาดต้องย่อมาเขียวและดิดกลับนะครับอ่ะแดงและเขียววาง buy limit แดงและเขียววาง buy limit เพราะตลาดยังไงก็ตามต้องย่อมาแตะและก็ต้องดีดกลับนะครับนะฮะมันเทรดง่ายครับมันเทรดง่ายมากเลยครับสำหรับ HyperTrend นะซึ่งคุณดูแค่กราฟใหญ่ก็พอนะครับกราฟใหญ่ภาพรวมนะครับเป็น buy และเขียวแล้วก็ดีดกลับและเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าตามออเดอร์แบบแบบแบบนี้นะเพราะว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยเรียกว่า trend following คือการดูกระแสจากจากจากกราฟใหญ่แล้วก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆจากกระแสของกราฟใหญ่ยังบอกว่ารายเดือนขึ้นรายสัปดาห์ขึ้นนะครับปัจจุบันสัปดาห์นี้ก็ยังขึ้นใน ห้า นาทียังเป็นสัญญาณ buy อยู่ให้ follow buy ต่อแต่ถ้าคุณแบบอยากให้ละเอียดกว่านี้อยากให้แม่นกว่านี้นะครับห้านาทีออกสัญญาณ buy แล้วเนี่ยจาก ห้า นาทีไปเนี่ยใน หนึ่ง นาทีถ้าออกสัญญาณ buy ค่อยเข้านั่นหมายความว่าคุณไปดู หนึ่ง นาทีได้เลยนะครับไปดูนะขนาดที่ทองขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะหนึ่งนาทีออกสัญญาณ buy ซื้อครับนะฮะแล้วก็ดีดขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังยังยังทำอะไรไม่ได้นะทองกำลังดีดขึ้นอยู่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับอย่างนั้นภาพรวมของ HyperTrend ยังมองว่าทองจะไปได้อีกทองจะยังไปต่อได้อีกนะครับภาพรวมเนาะเข้าใจง่ายๆนะครับนี่คือการเข้าใจด้วย HyperTrend นะครับป่ะอันดับถัดไปเราจะไปวิเคราะห์ตลาดด้วยนะฮะ Fibonacci หรือว่า เอส ไอ จี Strategy กัน